สวัสดีครับทุกคนนี่ครับมาทำหน้ายาวของบุญพิทักษ์ต่อครับ โอ้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จรอบนี้เลยครับ จะเอาจริงเอาจังแล้วทำแต่เช้าเลยครับ นี่มาที่มันตัดไว้ครับ แล้วก็มาเชื่อมกันเลยครับแอมตัดแล้วตัดอีกผมก็มาไล่เชื่อมให้ครับโอ้เชื่อมไม่สวยแต่เจียสวยครับผมนี่ครับพอเชื่อมเสร็จแล้วก็ทรงประมาณนี้เลยครับผมยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับ นี่ดูดิดูดิโอ้โหทรงดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ นี่ เป็นไงมาตรฐานไหมจ้านี่จะวางเครื่องแบบนี้ครับนี่ อันนี้ก็ทำแท่นเครื่องแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อนดูดิครับอือทรงโคตรได้เลยว่ะทัก สุดยอดไหมพี่แซมนี่ <laughs> นี่สุดยอดแล้วเนาะนี่มันก็จะพาตะเกียบแล้วก็จะเอาแป๊บยัดตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนโอ้โหมาตรฐานมาตรฐานบักทักเอ้ยสุดยอดสุดกักสุดขี่สุดตดครับพี่น้องดูสิครับโอ้โหของแท้ครับเอ้าเดี๋ยวมาไล่เชื่อมกันครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะแข็งแรงหรือจะไม่แข็งแรงครับ หรือจะหักเดี๋ยวรอติดตามชมเลยครับโอ้โหนี่โอ้โหทักถ้าได้ตะเกียบคู่แบบนี้นะโคตรเท่เลยว่ะแล้วก็ใส่สปริงเนาะอุ้ยมาตรฐานว่ะทักเอ้ยนี่ทรงก็จะประมาณนี้เลยครับ ใส่ล้อดูครับโอ้โห เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด นี่เป็นไงครับทุกคนมีบงมีเบาะด้วยครับ นี่เอาล้อจริงมาใส่ครับ แต่ล้อหน้ายังหายางไม่ได้เลยครับ ไม่รู้ว่าขอบอะไรครับ ไม่รู้จะไปหาซื้ออยู่ไหนครับ นี่ก็ได้เครื่องตัดหญ้ามาครับโอ้โหจะเอาเครื่องนี้ใช่ไหมทักใช่แล้วพี่จะเอาเครื่องแบบนี้เลยใส่แล้วนี่ครับโอ้โหแล้วมันก็ไปขโมยเหล็กฉากพ่อมันมาครับทุกคนนี่เอามาทำอะไรวะทักเอามาทำตะเกียบหน้าพี่นี่ผมผ่าก่อนผมผ่าก่อนคนรอติดตามเยอะคนก็มาดูเต็มเลยครับพี่มิมก็มาลองครับโอ้โหเป็นไงพี่มิมคือบอกคือบอกโอ้โหมาฐานมาฐานนี่ได้ตะเกียบหน้าแล้ว ของแท้ไหมจ๊ะผ่าไปเลย แล้วก็เชื่อมครับ นี่ครับต้องผ่าแบบนี้ครับถึงจะแข็งแรงนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงต้องลองดูก่อนครับ นี่แล้วก็หาตะเกียบไม่ได้ครับก็สร้างเอาเลยครับทีนี้ เป็นไง ของแท้โอ้โหได้ ขับแต่วันนี้แหละได้ขับแต่วันนี้แหละไม่นานไม่นาน อุ้ย ช่างเชื่อมมืออาชีพครับ <laughs> นี่ครับทุกคนเอาเดี๋ยวลองประกอบดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ ดูสิครับดูทรงตอนนี้ก็โคตรเท่โคตรเฟี้ยวแล้วครับทุกคน อยู่อยู่ดีๆก็อยากเป็นไบเกอร์โอ้โห นี่ ที่พิงหลังของมันครับที่มันทำตอนนั้นครับนานแล้วครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวลองดูหน่อยลองดูหน่อยโอ้โห เป็นไงอันนี้ขนาดยังไม่มีเครื่องนะเนี่ย แม่มว่ะโคตร <laughs> โคตรเท่เลยครับทุกคน เป็นไงเป็นไง โอ้มาตรฐานวะพี่มาตรฐานวะมาตรฐานแล้วเนาะทัก อันนี้ขนาดเข็นนะนี่ แต่ถ้าใส่ขาปั่นนี่มันจะเท่ขนาดไหนวะพี่ <laughs> โอ้เท่จัดดูสิครับ ไปไหนก็มีแต่คนมองครับรถหาอะไรวะเนี่ยโคตรเท่เลยวะ <laughs> ไม่เคยเห็นครับ โอ้ยมันก็สรรหาทำเนาะทุกคน มาตรฐานนี่เลยมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ดูครับดูเวลาเข็นก็โคตรเท่เลยครับทุกคน แต่ถ้าได้เครื่องนะพี่เท่กว่านี้แน่นอน คนมองเต็มแน่นอนเลยว่ะ ผมผมนี่โคตรชอบเลยครับรู้ล้อมันจะหลุดวะพี่ทำไงดีวะ มันไม่อยู่มันไม่อยู่ เอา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 นี่เข็นดูก่อน เข็นดูทรงก่อน เข็นดูทรงก่อนไอ้ยาหักไหมหักไหมดูดิขยมให้ดูเลยครับ ขยมให้ดูเลย ไม่มีหักไม่มีหักไอ้ยอมาตรฐานมาตรฐาน นี่ครับ ไม่รู้จะทำอะไรต่อไปครับ ยังคิดไม่ออก